สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นทำโบลีนให้มันตัวหอมค่ะตอนนี้หนูก็ตัวหอมแล้วนะคะ
ว้า
นี่หนูเล่นอะไร
<laughs> เต้นได้แค่วันเดียวครับผอมเลยน้องเอเชียเอาเธออยากเต้นออกกำลังกายนะครับ ก็เลยต้อง เอาแทมโบลีนมาให้เต้นนะครับ น้องเอเชียว่าอยากได้เต้นดึงๆนะครับ
ห้ามเดินหนูเยี่ยง
อ่าพร้อมแล้วครับ เริ่มเล
ท่าที่หนึ่ง
ย อ้าว
เบเบี่ยงไปฝั่งหัว
อืมมี
เออไม่ใช่ฝั่งนี้ข้างหน้า
จะมีท่าด้วยนะครับ มีท่าด้วยอ่าเธอท่าเธอดูใน YouTube มานะครับ เนี่ย ไม่ธรรมดาครับ ฝึกเต้นออกกำลังกาย ตั้งแต่เช้าครับในตีห้าครึ่งนะครับนี่กำลังเห่อครับออกกำลังกายนะครับ น้องเอเชีย อ่าเต้นแล้วบอกว่าผอมด้วยนะครับ อ่าท่าที่หนึ่งนะครับ
ต่อไปท่าที่สอง
อืม ท่าที่สองครับต่อไปท่าที่สองแล้ว อืมมีอะไรครับสลับขาธรรมดานะครับ เนี่ย มีท่าที่สองสลับขาครับ ชอบออกกำลังกาย
ต่อไปท่าที่สาม
ท่าที่สาม
ท่าที่สามยังไงดี
ท่าที่สามเอาอะไรครับ แล้วแต่เอาเลย
ท่าท่าที่สามแล้วท่าแบบนี้
ท่าที่สาม มีหลายท่านะครับ เออท่าที่สามตึ๊บตึ๊บชึบโอ้โหหลายท่าท่าที่สามครับอ่าฮะ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ คุณนายท่าไม่เชี่ยวชาญจริง ๆ นะครับ เลยน้องเชียร์เนี่ยทำบ่อยครับ ขาอ่อนตอนเนี้ยเขาเรียกว่าขาความกระดูกกระเดี่ยว <laughs> กระดูกกระเดี่ยว <laughs> อ่อนนะครับ โอเคนี่ หลายท่านะครับ ชอบเล่นยืดหยุ่นร่างกายอยู่เรื่อยนะครับ น้องเอเชียเนี่ยก็เลยทำได้นะครับ หลายท่าแล้ว เออ แล้วเต้นไปเลยได้หลายท่าไปเลย เหนื่อยไหม
ต่อไปท่าที่ สี่
ท่าที่สี
ตาม่มานี่เข้ามา
ท่าต่อไป
ท่าที่สี่
เออนี่ <laughs> อ้าวมันจะกระโดดได้ไงลูกเนี่ยฮะเอ้ยมันจะหลุดนะเนี่ยอ่าพอเอาเต้นเต้น
ท่าที่ห้า
อ้าวกระโดดหนึ่งตึ้งเลย
ทำแบบไหนท่าที่ห้า
อืมนี่นี่อย่างเงี้ยสลับขาเงี้ย อ่า อืมเฮ้อ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเปิดเพลงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเพลง <laughs> ดูท่าเหนื่อยไหมเนี่ย อ่าสลับแข้งสลับขาไปครับอ่ากระโดดอ่ากระโดดหมุนได้ไหมหมุนอ้าวหรือมีหลายท่านะครับท่าที่หกโอ้ย กระดูกกระเดี่ยวเป็นไงน้อยเนี่ยเนาะ เอา เอาที่เอาที่สบาย
ต่อไปท่าที่สาม เออไม่ใช่ท่าที่ ที่สี่
ท่าที่สี่แล้วเหรอ
ท่าแบบนี้
เออโอ้โหอ้าวยืดซ้ายต่อไปยืดขวา อ่าเอากระโดดต่อ
ไม่ใช่
เอา
ถ้าแบบนี้พ่อหนูจะทำอะไรให้ดูนะ
อืม เออเหอะมันท่าอะไรเนี่ยเออเหอะเออเหอะท่าอะไรครับเนี่ยฮะ โว้ แต่ละท่าคือ อืม แต่ละท่าเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ อืม